รีวิวฝ้าจางจากชลบุรี ฝ้าที่แก้มและหน้าผากจางลงได้จริง ลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่ใช้ KETHY มาประมาณ หนึ่ง ปีกับอีก ห้า เดือนค่ะ เป็นรีวิวที่แบบสุดประทับใจมากๆ วันนี้เราจะมาบอกกันว่าใช้อะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง จึงมีวันที่ฝ้าจางแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับรีวิวนี้จากลูกค้าชลบุรี ก็ขอสงวนชื่อไว้ก่อนนะคะ ท่านนี้ต้องบอกว่าติดตามมาตั้งแต่ประมาณปีกว่าๆแล้ว พอรู้ว่าการรักษาฝ้าที่ผ่านมายังไม่ตอบโจทย์ ลูกค้าท่านนี้มีฝ้าบริเวณตรงหน้าผากตรงนี้ ซึ่งจะค่อนข้างจะคล้ำนะคะ แล้วก็บริเวณสองข้างแก้ม ที่ผ่านมาก็รักษามาหลายวิธี แต่ฝ้าก็ยังไม่จาง และต้องบอกว่าเป็นคนที่กลุ้มใจง่ายด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างจะอยากจะทราบวิธีที่จะดูแลให้มันเห็นผลจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดนมาเยอะ พอมาเจอกับ KETHY นะคะ ต้องบอกว่าเราดูแลกันด้วยใจ ให้คำปรึกษาแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนกัน เพราะว่าอายุไล่เลี่ยกับเกตเลย ก็คือเท่ากันเลยนะคะ สี่สิบ ปีนี้ สี่สิบเก้า ปี เคสนี้ต้องบอกว่าเราดูแลถึง สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรม พฤติกรรมที่ผ่านมาถ้าเป็นผลให้เกิดฝ้าได้ เราจะต้องปรับนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นถ้าเราเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ออกไปโดนแดด แต่เราอยู่ในบ้าน แสงที่เราโดนนะคะ ก็ยังโดนอยู่กับแสงมือถือ จอโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆแสงแดดเรายังโดนนะคะ ถ้าเรามีการออกไปข้างนอก รดน้ำต้นไม้ตากผ้าทำงานบ้าน หรือทำงานหน้าเตา ทำกับข้าวต่างๆ พวกนี้ส่งผลหมดเลย เกดก็จะเน้นย้ำกับลูกค้าอยู่เป็นประจำว่าต้องทาครีมกันแดดนะ ขาดไม่ได้ ไม่ว่าวันที่เราเนี่ยยังไม่ได้ออกไปข้างนอก ยังไม่ได้อาบน้ำก็ตาม แต่เราเริ่มละภารกิจเราเข้าครัวทำกับข้าวบ้างไปหลังบ้านละไปทำงานบ้านตากแดด แดดจัดๆในช่วงที่แบบหลัง สิบโมง อันนี้แรงจริงๆ ทำให้ฝ้าเราเข้มขึ้นได้ ลูกค้าท่านนี้ก็น่ารักมากๆเลย ปฏิบัติตามทำตามเลยนะคะ คือทากันแดดตั้งแต่ตื่นนอนมา เพราะว่าบางทีภารกิจมันเยอะจริงๆ กว่าจะไปอาบน้ำมาทาตอนนั้นคือเราโดนแดดไปเรียบร้อย โดน ยู วี ไปเรียบร้อยแล้วสองค่ะ ให้ปรับในเรื่องของอารมณ์และจิตใจ เพราะหลายครั้งคนที่ดูแลฝ้า ไม่ใช่แค่เคสนี้นะคะ ก็คือหลายๆเคสเลย ถ้าดูแลแล้ว วนกลับมาจุดเดิม เดี๋ยวคล้ำ เดี๋ยวดำ เดี๋ยวเข้ม ไม่เห็นอะไรดีขึ้น ก็จะรู้สึกว่ากังวล กลุ้มใจ เครียด เป็นกันทุกคนค่ะทีนี้พอถ้าเรายิ่งเครียด เรายิ่งส่องกระจกแล้วมันเห็นรอยฝ้า มันความกลุ้มใจมันมา ก็จะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับ ความเครียดก็ทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเหวี่ยง ไม่ปกติ พอเราไม่นอนทั้งคืนนะ ผิวเราจะดีได้อย่างไร ไม่ได้ซ่อมแซมผิว ผิวเราก็จะยิ่งแย่ ยิ่งหมองคล้ำ แล้วฝ้ามันก็จะขึ้นด้วย ทีนี้ก็ต้องปรับเรื่องอารมณ์จิตใจ ต้องพยายามปล่อยวาง การดูแลที่ไม่ใช้สาร เป็นการดูแลที่ปลอดภัยนะคะ ก็ต้องอดทนใช้เวลา ต้องบอกเคสเนี้ย อดทนมาเป็นปีๆเลย กว่าจะเห็นว่าฝ้าตรงแก้มจางลงไปก่อน หน้าผากจึงจะตามมา อันเนี้ยต้องบอกว่าขึ้นกับความอดทนเช่นกัน โดยที่เราจะต้องไม่เครียดนะคะ และปรับส่วนที่สามคืออะไร ส่วนที่เราดูแลเพื่อบำรุง ทีนี้เนี่ยลูกค้ายอมรับเลยที่ผ่านมารักษาหมดไปค่อนข้างจะเยอะมาก ตัวเลขนี้คือเยอะมากจริงๆ พอมาใช้ของ KETHY เซรั่มเดือนละหนึ่งขวด กันแดดทาอย่าได้ขาด สบู่ด้วย เพื่อล้างหน้าให้มันสะอาดปราศจากสารซัลเฟต ใช้แค่นี้แต่ผลนะคะ ระยะยาวบำรุงดูแลกันเป็นปีๆ ตอนนี้ฝ้าที่หน้าผากจางลงแล้ว แก้มก็จางแทบไม่เห็นแล้ว พอล้างหน้าออกไปที่สว่างนะคะ มีคนทักเลยหน้าใสขึ้น คุณสามีบอกว่าฝ้าไม่เห็นแล้ว อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ ดีใจสุดๆเลยค่ะกับเคสนี้นะคะ ซึ่งปฏิบัติตัวปรับสามอย่างนี้ก็จะทำให้ฝ้าของเราดีขึ้นได้ ดูแลได้ถูกทางได้ และสามชิ้นที่ลูกค้าท่านนี้ใช้มีอะไรบ้าง ตัวแรกเลย ตัวเด็ดเลยนะคะ ที่ใช้วันก็คือทุกวันเช้าเย็น เดือนละหนึ่งขวดเพื่อลดฝ้า ตัวนี้คือตัวลดฝ้าให้หน้าชุ่มชื้น และก็ลดอาการแพ้สาร ร่วมกับการทาครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟต ใครที่สนใจทักเข้ามานะคะ สามชิ้น สามขั้นตอน พร้อมของขวัญเลยค่ะ